สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาชมรีวิวจากทางร้านตั้มออโต้ช็อปกันอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด part งานดิบนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเอาไปแปลงเองได้เลยนะคะสำหรับ part Isuzu D-Max หรือว่า Mu-X นะคะ ที่อยากจะแปลงข้ามรุ่นนะคะ ตั้งแต่ปี สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อยากจะอัพหน้านะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมชุดนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดหน้า Mu-X สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ ก็จะมีไฟหน้านะคะ ซ้ายขวาเลยหนึ่งคู่นะคะ มีกันชนหน้านะคะที่เป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า มีแก้มนะคะ แก้มก็คือบังโคลนหน้านะคะก็ตัวนี้ก็คือแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถอ่า Dmax สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่อยากจะแปลงหน้านะคะ ตัวนี้ก็คือแก้มนี่คือเราแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถที่จะใช้แก้มแปลงนะคะ ก็จะเป็นรถ Dmax สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ได้นะคะ แล้วก็มีฝากระโปรงหน้านะคะ มีชุดกระจังหน้า มีอุปกรณ์ตรงกันชนนะคะ ก็จะมีโมลิ่ง มีไฟตัดหมอก มีซับในตัดหมอก ฝาครอบไฟตัดหมอกครบชุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปีกปิดก้อนนะคะ นี่ หนึ่งชุดนะคะ เตรียมจัดส่งลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่บางนาตราดกมสิบสี่นะคะ มีที่เดียวสาขาเดียวนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อสามารถติดต่อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ไม่ว่าจะเป็น part อะไหล่สาย Isuzu นะคะ Dmax หรือว่า Mu-X นะคะ อะไหล่แท้มือสองหรือว่าเป็นอะไหล่แท้เบิกนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ติดตั้งฟรีหน้าร้านนะคะ หรือว่าจะมารับเองก็ได้นะคะ หน้าร้านบางนาตราดกมสิบสี่ สมุทรปราการนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆคนไหนสนใจก็กดทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งชุดนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ